ตอนที่สิบสี่ ข้าได้ยินแล้วเพียงแต่ นายน้อยกินพวกนี้เป็นซะที่ไหนกัน จงใจทำให้ออสตินโกรธซะมากกว่า ข้าจัดการเอง หืม เจ้าจะทำเนื้อหมาป่าให้ข้าด้วยตัวเองใช่ไหม ไม่ ข้าคิดจะ เจ้าคิดจะทำอะไร แน่นอน ข้าต้องเลี้ยงเจ้านายให้อิ่ม ฮะ ออสติน เจ้าเชือดตัวเองทำไม อุ๊บ เจ้านายเป็นแวมไพร์ เทียบกับเนื้อหมาป่า คนชอบเลือดมากกว่า มากยิ่งกว่านะ ไอ้เวรนี่ ฮะ ไม่คิดว่าออสตินจะกล้า อุ๊บ ไอ้สารเลว ใครอนุญาตให้เจ้า เลือดของข้าไม่อร่อยหรือไงเจ้านาย เออ อร่อย เมื่อก่อนตอนเซ็นสัญญา ทำไมไม่รู้ว่าเลือดของออสตินอร่อยขนาดนี้ เอ๊ะ ทำไมอยู่ดีๆ อีโน่ไม่พูดไม่จาล่ะ เขาควรจะโกรธแล้วผลักข้าออกไปไม่ใช่เหรอ เอ่อ ออสติน เจ้า เจ้าดูแลนายน้อยให้ดีๆนะ ข้าจะพามี่น้อยออกไปก่อน จบกันจบกัน นายน้อย ถ้าผิดหลักอนามัยก็จะข้าง อะไร ข้างอะไร มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมจู่ๆ รอริวถึงได้วิ่งซะเร็วขนาดนี้ ไม่พอ ข้ายังต้องการ อีโน่ ข้าต้องการดื่มเลือดเจ้า ฮะ เลือดของเจ้าอร่อย ข้าต้องการดื่มเลือดเจ้า รีบเอามาให้ข้า ไอ้หมอนี่เป็นอะไร ทำไมเหมือนเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย เฮ้ย ท่านเป็นอะไรไป จบแล้วค่ะ โอ้ยฟินอ่ะ